สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตามหาของเล่นกันนะครับมาอยู่ทำไมกันใต้ต้นไม้ครับมีตัวอะไรบ้างหมา Pikachu อ้าวไก่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วครับไปสองตัวแล้วโอ้ยนี่หมา Pikachu อยู่นี่ หมา Pikachu นี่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 อ้าว อ้าวหมาแล้วป้า โอ้ อ๋อ อ๋อไปครับไป หากันอีกครับหากันอีก อ่ามีหมาหมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย เออฮีโร่เอ้ลิง นี่ นี่คือ Godzilla ตัวนี้อ้าว อ้าวเก็บมาครับใส่ถุงนะครับ เอา โอ้โอ้หาต่อครับหากันต่อ เอาจะได้อะไรกันอีกครับเนี่ยมาดูกันเลย เออคอกก็ได้ นี่ม้า ponies ตัวนี้อ้าว นี่ crocodile อีกสองตัวครับ นี่มีไดโนเสาร์อ้าวใส่ถุงกันก่อนเลยครับนี่มีรถแมคโครกันรถแมคโครกันนี่รถแมคโครกันนี่ อ้าวนี่ มีรถเต่าทองนี้ครับ เอารถเต่าทองกันนี้เอาวิ่งโชว์เลยครับวิ่งโชว์เลยครับ เอาเอาเอา เอา รถเต่าทองกันนี้ฐานหมดแล้วครับเอา มีม้าลายครับ zebra ตัวนี้ นี่ King Kong King Kong King Kong อ๋อ มีอะไรอีกครับเปอร์ฮีโร่ตัวนี้อ่าวัว อ่าเดี๋ยวเก็บของครับเก็บของก่อนเก็บของก่อน อ้าวมีฉลอม โอ้นี่ฉลอม นี่ อ๋อ ไปอีกครับควายตัวนี้ควาย อ่ะ นี่มีเจ้าอะไรนี่ครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่ ไดโนเสาร์ Predator หรือเปล่าตัวนี้ครับเออเอา วางนี่ครับ อ่ามีมังกรมีปีกเอาปีกร่วงมาแล้วครับ อ่ามีปีกตัวนี้ อ่า เอา เอาเอาเดินครับเดินเอาเดิน เอาเอาเอาร่วงมาแล้วเอานี่ มีมีปีกอีกตัวนึงครับตัวนี้ เอา มีปีกตัวนี้ครับมีปีกตัวนี้ อ่าเอานี่ปีกมีไฟด้วยตัวนี้ครับ อ่าปิดดิครับไหนลองเปิดดูสิ โอ้ย ตัวนี้ไม่ไม่เอาฐานหลุดก็ฐานหลุดมาเลยตัวนี้ โอ้ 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 นี่ตัวนี้โอ้บินนะบินได้ด้วยตัวนี้ เอาหัวทำไมเอียงงี้หักหักหัวมาครับนี่ โอ้เอาหางหายไปแล้วครับตอนนี้ อ้าวนี่ ได้เต็มถุงเลยครับตอนนี้อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย